ครับ ตอนนี้ปลาคั่วเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ก็ต้มเครื่องต้มหยังแล้วครับนี่ครับ เพิ่นก็ใส่ข่าตะไคร้แล้วครับนี่ เครื่องปรุงครับ ครับ ตอนนี้ก็น้ำเดือดแล้วครับนี่ครับ ใส่ปลาแดกลงไปแล้วครับ ปลาแดกก็มีแต่ตอนแล้วครับ น้ำบ่ค่อยมี ปลาแดกขาดน้ำครับ สวัสดีครับ ผมบ่าวโต้งช่อง Arnon Matter Channel ครับ เลิกงานยามเที่ยงเช่นเคยครับมื้อนี้ครับ มื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดกับข้าวกินเที่ยงครับมื้อนี้ครับ ก็สิเป็นเมนูต้มปลาค่อใหญ่ใส่นี่ครับ ใส่สายบัวครับพี่น้อง ครับ ตอนนี้กำลังเตรียมเครื่องเตรียมนี่นะครับ ครับ มาครับ มากินข้าวเที่ยงกันครับ มื้อนี้ก็ผู้เฮ็ดก็เป็นผู้เก่าแล้วครับมื้อนี้ เชฟน้อยกระทะซอดครับ ก็สิพามาเบิ่งวิธีเพิ่นเฮ็ดครับว่าเพิ่นเฮ็ดจั่งใดครับ แกงปลาค่อใส่สายบัวครับ ครับ มารอติดตามชมกันเลยครับ ครับ ตอนนี้ปลาคั่วเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ก็ต้มเครื่องต้มหยังแล้วครับนี่ครับ เพิ่นก็ใส่ข่าตะไคร้แล้วครับนี่ เครื่องปรุงครับ แต่ว่าสายบัวเพิ่นนี่ปอกอยู่ครับ เดี๋ยวปอกสายบัวกันครับ ครับ ปอกสายบัวครับพี่น้อง ผักอีตู่ใส่ ครับ สายบัวก็ โอ้ อวบดีครับ สายบัวครับ สายบัวบ่ค่อยสดเลยวันนี้
โอ้ ผมมาแช่น้ำเลยเนาะ ผมมาบ่ได้ขายก็แช่ไว้
ไปหามึงย่างอ้อมมึงนะ
โอ้ มาตัด ตัดมันเขาตัดมันก็เป็นช่วงใหม่ ตัดไป
หาใหม่ๆ บ่มี ครับ ตอนนี้ก็น้ำเดือดแล้วครับ นี่ครับ ใส่ปลาแดกลงไปแล้วครับ นี่ครับ ปลาแดกก็มีแต่ตอนแล้วครับ น้ำบ่ค่อยมี ปลาแดกขาดน้ำครับ จักหน่อยก็รอหยังน้ำเดือดปลาลงพุ่นน่ะ ใส่หยังแน่ บอกพี่น้องด้วยนี่
ชูรสเกลือนี่ล่ะ ปลาแดกปลาร้าเฮานี่
นี่ หยังแน่
น้อย
เกลือหน่อยนึง
เข้ม
หน่อยหน่อยเข้มๆที่นี่ <laughs> ใส่ อีกบางทีผงชูรสบ่ใส่ดิ
ใส่แล้วใส่ผงนัวห้องไม่เป็น
เนี่ยที่เด็ดเสียบเพิ่นครับ เพิ่นมักใส่รสดีครับ แทนผงชูรส ผงชูรสเพิ่นสิใส่น้อยเดียวครับ นี่จวด
เบิดแล้ว
เบิดแล้วตัวนี้ ใส่เครื่องน้อยก็รอน้ำเดือดจักหน่อยก็ ปลาลงมาที่นี่ เดือดใส่เลยก็ได้มั้ย
ปลาลงปลาลงถ้าน้ำไม่เดือดมันจะคาว
เนี่ยครับ จำคำมันเสียไปเด้อครับนี่ น้ำเดือดปลาใส่ปลานี่คือข้าวครับนี่ ครับ
ปิดฝา
ปิดฝาไปที่นี่ครับ
สายบัวบ่ลงไฟตู้ลงก็จบ
ครับบัดนี้ก็ปลากระสุกน้ำกระเดือดพอดีครับที่นี่ เซฟเพิ่นก็สิเอาเอียงสายบัว ลงแล้วครับบัดนี้ นะครับน้ำแดงต้องครับผม ใส่พริกไอ้ แห้งครับนี่ ลืมบอกพี่น้องไปครับ ปลาที่ได้มากนี่ครับปลาข้อได้ จากซิดเบ็ด มือวางมันหยุดเหรอครับวันเสาร์ยังมาแรงครับ
ใส่เบ็ดใส่เบ็ด
ใส่เบ็ดครับ <laughs> ก็ได้ปลาข้อ2ตัวกับปลาดุกครับอันนี้แกงปลาข้อครับนี่
เมนูนาลาบลาบปลาดุก
นี่ครับ หอมเลยครับอันนี้ นี่ครับ ปิดฝาหม้อล่อ บัวสุกแล้วครับทีนี้สายบัวสุกแล้วครับ ใส่นี่ครับ ผักอีตู้ครับเป็นอันเสร็จสิ้นป่ะน่ะ
ใส่ตู้ใส่พริกหน่อย
รอจักหน่อยนะครับรอสายบัวสุกครับ ไอ้ตู้ก็งามๆครับเป็นมีแต่หยอดงามๆ ครับ บัวสุกแล้วครับ สายบัวสุกแล้วครับผักอีตู้ลงครับอันนี้ หอมผักอีตู้ครับ มาครับมาครับมากินข้าวเที่ยงกันครับ
ใส่ผักกระแยงไปตื้มอีกหน่อยนึงหอม
เนาะลืมเอาผักกระแยงมาใส่น้ำ
ใส่ที่
ทำนี่ก็แซ่บแล้ว ครับหอมผักอีตู้แล้วครับ
จบ
จบบริบูรณ์ครับที่นี่เสียบมา ตักใส่ถ้วยแล้วครับที่นี่
สายบัวมันเป็นไงแซ่บ คนโบราณมักว่าสายบัวอยู่
ครับปลาไข่ เหมือนน้ำปลาไข่ครับลอยลองแรงครับมันหลุดออกจากตัวปลา มาครับ มากินข้าวครับนี่ มาครับ มากินข้าวครับ เสร็จแล้วครับ เรียบร้อยครับพี่น้อง ครับ ฮ้อนๆ ครับ ขอทายวะ โอ้โห ฮ้อนๆ ครับ นี่ครับ แจ่วปลาแดกครับ ปลาไข่เต็มท้องนะครับ
หนังไงเกี่ยวใช่ไหม ไง
เดี๋ยวว่าเป็นอะไร ผมคุยเหรอ
แล้วปลาดุกนี่ ตัวปลาดุกยังเราตัว ปลาดุกมันได้เหรอ มันขึ้นหาใคร
ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวโต้งก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับ มื้อนี้ครับ ก็ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เขามากดติดตาม กดไลค์ให้นำเด้อครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้บ่าวโต้งขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ